เมื่อก่อนเวลาเราถ่ายภาพจะทำให้ภาพหน้าชัดหลังเบลอครับต้องอาศัยกล้องคุณภาพสูงนะครับ ใช้เลนส์คุณภาพสูง แล้วถ่ายแล้วก็ตั้งค่าปรับค่านะครับ ให้ภาพด้านหลังเบลอตามที่ต้องการนะครับ แต่ปัจจุบันเราใช้เพียงแค่กล้องมือถือของเราถ่ายภาพแล้วก็ทำให้ภาพหน้าชัดหลังเบลอได้ง่ายๆเลยนะครับ สวัสดีครับ เรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อกับครูอุดรสอน Online วันนี้นะครับ มีวิธีการทำให้ภาพโฟโต้นะครับ ภาพถ่ายของเราเนี่ยนะครับ จากที่หน้ามีรูปนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นฉาก แล้วทำให้ด้านหลังเบลอนะครับ ฉากหลังเบลอแบบแบบภาพนี้นะครับ ภาพขวามือนี่นะครับ จากปกติการถ่ายออกมาปกติแล้วนะครับ เราต้องการที่จะละลายฉากหลังนะครับ มีวิธีการง่ายๆเลยนะครับ ด้วย เอ ไอ นะครับ ในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า cutout dot pro นะครับ cutout dot pro มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ เราเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหานะครับ ไปที่คำว่า cutout นะครับ นี่นะครับ cutout pro นะครับ cutout pro เมื่อค้นหาไปแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ หน้านี้นะครับ cutout dot pro นะครับ แล้วเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นครับ เข้าไปในหน้าเว็บไซต์นะครับ cutout dot pro แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ ไปหา Blur Background ตรงนี้นะครับ Blur Background ครับ อ่า ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็คลิกไปที่ Blur Background ครับ คลิกครับ เข้ามาหน้านี้ครับ ก็จะเห็น ตัวนี้ขึ้นครับ Upload Image ครับ Upload Image ก็คืออัปโหลดรูปภาพของเรานะครับ ที่เราต้องการทำให้หน้าชัดหลังเบลอนะครับ ก็คลิก อัปโหลดครับ จากนั้นเราก็ไปหารูปภาพนะครับ เพื่อที่จะทำให้หลังเบลอ เอ่อ เอารูป ดี เอารูป นี้ก็แล้วกันนะครับ ครับ Open เข้ามาครับ เพียงแค่คลิกอัปโหลดรูปภาพเข้ามานะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นความแตกต่างนิดเดียวนะครับ ก็คือ เบลอเพียงเล็กน้อยนะครับ นี่ก็เริ่มนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เอ ไอ ก็ทำให้เบลอแล้วครับ นี่นะครับ เบลอด้านหลังนะครับ จากต้นหมากข้างหลังนี่นะครับ ข้าง เป็นภาพทางขวามือนะครับ เบลอไปเลยครับ หรือ ยังไม่พอใจครับ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เบลอ background ดูอันที่สอง อ่าเบลอนะครับ ขนาดนี้ เบลออีก นี่ครับ แล้วแต่ว่า เราต้องการจะให้เบลอมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ครับ กลับมาใกล้เคียงกับปกตินะครับ เอาเบลอตรงนี้นะครับ เมื่อเราพอใจแล้วนะครับ เราพอใจแล้ว เราก็ ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดมาที่ ฟรีดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ฟรีดาวน์โหลดครับ คลิก ดาวน์โหลด เรียบร้อยแล้วครับ นี่ลองเปิดดูครับ นี่ เบลอแล้วครับ ด้านหลังเบลอนะครับ นี้เวลาเรา ใช้งานนะครับ เราก็ เลือกไปใช้งานได้เลยนะครับ สมมติว่าเราจะ ใช้งานนะครับในการสร้างสื่อการเรียนการสอนนะครับ จะ ไปแทรกเอารูปภาพนะครับ แทรกแล้วก็ไป ตรงที่เราเซฟไว้นะครับ ในที่นี้ผมเซฟไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ แทรกเข้ามาเลยครับ ก็จะได้เป็นรูปภาพครับ หน้าชัดหลังเบลอนะครับ หน้าชัดหลังเบลอ ด้วยเว็บไซต์ ที่มีความสามารถหลากหลายเลย ก็คือ cutout ครับ cutout dot pro นะครับ cutout dot pro ก็สามารถที่จะเอารูปภาพครับทำให้ หน้าชัดเจนนะครับ ภาพข้างหน้าชัดเจน ข้างหลังเบลอนะครับ ฉากหลังเบลอ นี่คือ วิธีการทำให้ภาพหน้าชัดหลังเบลอด้วย เอ ไอ cutout dot pro นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเกร็ดจากครูดอนสอน Online มาแนะนำนะครับ เกร็ดความรู้ในการทำให้รูปภาพหน้าชัดหลังเบลอครับไว้เพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ